ทาง The Wish Clinic นะคะ ได้รับเกียรติเรียนเชิญเข้าร่วมงานนะคะ Galderma นะคะ Award ในปี 2022 นี้นะคะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นงานที่ทรงเกียรติมาก
ใช่ค่ะ
ๆ เลย
GaldermaThailand Got Trainer 2021 แพทย์หญิงวัชราวลี วุฒิเจริญกิจครับ
ซึ่งรางวัลนี้ต้องบอกว่ากว่าจะได้มานะคะ พยายามอย่างมากในการพัฒนาฝีมือพัฒนาความรู้ต่างๆนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ต้องแข่งขันกับแพทย์ทั่วประเทศเล่ยนะคะ
ใช
กว่าจะได้รางวัลนี้มานะคะใช่ค่ะ
ใช่ ก็คือเป็นผู้ชนะนะคะ จากการแข่งขัน GTGT Thailand 2021 นะคะ
สองนะคะจะเป็น Top Spender นะคะของ Galderma นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์แท้หรือว่าโบท็อกแท้จาก Galderma นะคะ
ที่เป็นตัวยืนยันนะคะว่าทาง The Wish Clinic นะคะ มียอดการใช้ในส่วนของฟิลเลอร์ Restylane และตัว toxin Dysport นะคะ ถ้าอยากจะนึกถึงคลินิกที่ได้มาตรฐานนะคะ ใช้ยาแท้มีคุณภาพนะคะ แล้วก็หมอผู้มีฝีมือนะคะให้นึกถึง
ถูกต้องค่ะ
The Wish Clinic ค่ะ
The Wish Clinic นะคะ